โอเคนะครับ ก็สวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วยนะวันนี้คุณอยู่กับ Nick SoYer อีกแล้วนะ วันนี้พี่นิกก็จะ มาพูดถึง YouTube นะ YouTube กับเฟซครับ ผมจะเปิดรูปทั้งหมด ใน Facebook ผมนะไม่ทั้งหมดอ่ะแต่ว่า ผมพยายามทำแต่เมื่อกี้ไม่มันนี่ไง ไม่มันไม่เปิดให้นะไม่ตอนเนี้ย เลยเครียดเลยไม่อัดไปหลายรอบผมก็พยายามนะ เนี่ยครับ รูปเยอะจัด รูปเยอะจัดดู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  ดูน้ำดูน้ำ ดูน้ำดูน้ำ นี่เยอะเลยเยอะมาก เยอะมาก นี่นั่งอยู่แรกๆเนี่ยตอนอยู่แรกๆผอมมากตอนนั้นนะ ผอมจัด ก็ตรงแค่นี้นะก็ดูแล้วก็ฝากติดตาม YouTube ด้วยนะครับผม ฝากติดตาม YouTube ผมลงคลิปแค่1 นาทีพอนะครับ ขี้เกียจผมเปิดรูปนะผมก็ ชี้แจงว่าผมมี YouTube แล้วมีเพจแล้วนะครับผมมี TikTok แล้วแต่ว่า TikTok ผมขอไม่บอกแล้วกันนะขี้เกียจนะครับบ๊ายบาย